ญี่ปุ่นเตือนพลเมืองของตนในจีนให้เพิ่มความระมัดระวังอย่างสุดขีดท่ามกลางความตึงเครียดทางการทูตที่เพิ่มสูงขึ้นเกี่ยวกับไต้หวัน สถานการณ์ที่อาจส่งผลกระทบต่อชีวิตจริงของใครก็ตามที่อยู่ห่างไกลบ้านเกิด แต่มาดูกันว่าทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นจุดร้อนไฟทางการเมืองระดับโลก และสิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือความขัดแย้งนี้ยังซ่อนเงื่อนไขที่ซับซ้อนมากกว่าที่เห็นบนผิวน้ำอีกด้วย รัฐบาลญี่ปุ่นได้ประกาศคำเตือนอย่างเป็นทางการสำหรับชาวญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในจีนให้พวกเขาตระหนักถึงความปลอดภัยส่วนตัวมากขึ้น โดยเฉพาะการหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนหนาแน่นเพื่อป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่อาจเกิดขึ้นจากความไม่พอใจที่เพิ่มขึ้นในสังคมจีนเนื่องมาจากข้อพิพาทระหว่างสองประเทศที่เกี่ยวกับไต้หวัน มิโนรุ คิฮาระเลขาธิการสำนักนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นอธิบายว่าคำเตือนนี้เป็นการย้ำเตือนให้ประชาชนญี่ปุ่นคำนึงถึงความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น โดยสื่อจีนได้รายงานข่าวที่แสดงให้เห็นถึงความโกรธแค้นต่อญี่ปุ่นที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ทางการทูตหลายครั้งที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นและจีนจึงย่ำแย่ลงอย่างเห็นได้ชัดหลังจากนายกรัฐมนตรีซานาเอะ ทากาอิจิของญี่ปุ่นได้กล่าวในรัฐสภาเมื่อช่วงต้นเดือนนี้ว่าหากจีนบุกโจมตีไต้หวันจนเกิดภัยคุกคามต่อความอยู่รอดของญี่ปุ่นก็อาจนำไปสู่การตอบโต้ ว่าด้วยกำลังทหารได้สำหรับผู้เริ่มต้นศึกษาเรื่องนี้ลองนึกภาพดูว่าการกล่าวดังกล่าวเหมือนกับการวาดเส้นแดงที่บอกว่าญี่ปุ่นพร้อมปกป้องประโยชน์ของตนเองอย่างจริงจังซึ่งอาจจุดประกายให้ความตึงเครียดบานปลาย สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นในปักกิ่งได้ประกาศคำแนะนำเมื่อวันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายนให้ชาวญี่ปุ่นเคารพวัฒนธรรมและธรรมเนียมท้องถิ่นของจีนและระมัดระวังในการติดต่อกับคนท้องถิ่นพวกเขายังแนะนำให้หลีกเลี่ยงการเดินทางเพียงลำพังและเพิ่มความใส่ใจเป็นพิเศษเมื่ออยู่กับเด็กโดยเตือนว่าหากคุณเห็นบุคคลหรือกลุ่มคนที่น่าสงสัยแม้เพียงเล็กน้อยก็ควรหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้และออกจากพื้นที่นั้นโดยเร็วที่สุดนี่คือคำแนะนำที่ชัดเจนเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดจากอคติหรือความเข้าใจผิดทางวัฒนธรรม ที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นความตึงเครียดนี้ยังแผ่ซ่านไปถึงวงการบันเทิงของจีนผู้จัดจำหน่ายภาพยนตร์ได้ประกาศเลื่อนการฉายภาพยนตร์ญี่ปุ่นอย่างน้อย2เรื่องคือ Christian Chan Movie Super Hot Scorching Cashew Cave Dancers และ Cells at Work ซึ่งเดิมวางแผนที่จะเข้าฉายในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าสถานี CCTV ได้อธิบายว่าการตัดสินใจนี้เป็นการดำเนินการอย่างรอบคอบที่สอดคล้องกับความรู้สึกของผู้ชมจีนที่เปลี่ยนแปลงไปคุณอาจสงสัยว่าเรื่องบันเทิงเล็กๆน้อยๆแบบนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องใหญ่โตอย่างไรแต่ สำหรับหลายคนมันแสดงให้เห็นว่าความขัดแย้งทางการเมืองสามารถแทรกซึมเข้าไปในทุกด้านของชีวิตประจำวันได้ จีนยังคงยืนกรานอย่างหนักแน่นว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนของตนและไม่ปฏิเสธทางเลือกในการใช้กำลังเพื่อรวมชาติเข้าด้วยกันในทางตรงข้ามรัฐบาลไต้หวันได้ปฏิเสธข้อเรียกร้องนี้อย่างเด็ดขาดและย้ำว่าชะตากรรมของเกาะไต้หวันควรเป็นสิทธิที่ประชาชนไต้หวันได้ตัดสินใจด้วยตนเองเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองเปรียบเทียบดูว่าไต้หวันอยู่ห่างจากชายฝั่งญี่ปุ่นประมาณ110กิโลเมตรเท่านั้นและเส้นทางเดินเรือรอบๆเกาะนี้ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากสำหรับญี่ปุ่นนอกจากนี้ญี่ปุ่นยังเป็นที่ตั้งของฐานทัพสหรัฐอเมริกาที่ ใหญ่ที่สุดนอกประเทศสหรัฐ ซึ่งเพิ่มความซับซ้อนให้กับเรื่องราวนี้ แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจและอาจเป็นที่ถกเถียง ญี่ปุ่นกำลังพยายามลดความร้อนแรงของข้อพิพาทนี้อย่างต่อเนื่องหลังจากที่จีนตอบโต้ด้วยการเตือนพลเมืองของตนเองไม่ให้เดินทางไปญี่ปุ่น และประกาศว่าจะไม่มีการประชุมกับนายกรัฐมนตรีนายทากาอิจิในงาน G20 ที่แอฟริกาใต้ในสัปดาห์นี้นายคิฮาระกล่าวว่ายังไม่มีข้อตกลงเรื่องการพบปะแบบสองฝ่ายแต่ญี่ปุ่นเปิดกว้างสำหรับการเจรจาในทุกช่องทางที่เป็นไปได้ ซึ่งอาจเป็นโอกาสในการแก้ไขสถานการณ์ แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าการไม่ถอนคำพูดของผู้นำญี่ปุ่นกลับทำให้จีนใน ไม่พอใจมากขึ้น เมื่อวันอาทิตย์เรือยามฝั่งจีนได้แล่นเข้าไปในน่านน้ำใกล้หมู่เกาะในทะเลจีนตะวันออกที่ญี่ปุ่นควบคุม ซึ่งจีนอ้างสิทธิ์เช่นกันก่อนที่ยามฝั่งญี่ปุ่นจะผลักดันเรือจีนออกไปสหรัฐอเมริกา แม้จะไม่ประกาศอย่างเป็นทางการว่าเกาะเหล่านี้เป็นดินแดนของญี่ปุ่น แต่ได้ย้ำมาตั้งแต่ปี 2014 ว่ามีพันธกรณีในการปกป้องญี่ปุ่นตามสนธิสัญญาความมั่นคง ญี่ปุ่น สหรัฐนายจอร์จ กลาสเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำญี่ปุ่นได้โพสต์บน X เดิมคือทวิตเตอร์ว่าสหรัฐมุ่งมั่นปกป้องญี่ปุ่นอย่างเต็มรูปแบบรวมถึงหมู่เกาะเซนกากุด้วยและการกร ทำของเรือยามฝั่งจีนจะไม่เปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าสหรัฐมีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลในภูมิภาคนี้ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม เรียวเซ อาคาสวะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมญี่ปุ่นระบุว่ามาตรการควบคุมการส่งออกของจีนต่อแร่หายากและวัสดุอื่นๆยังคงไม่เปลี่ยนแปลงแม้จะเกิดความตึงเครียดทางการทูตญี่ปุ่นยังคงพึ่งพาแร่เหล่านี้อย่างมากในอุตสาหกรรมต่างๆตั้งแต่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไปจนถึงการผลิตยานยนต์ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทางเศรษฐกิจยังคงเชื่อมโยงกันแน่นแฟ้น ผู้นำองค์กรธุรกิจใหญ่3แห่งของญี่ปุ่นได้เข้าพบนางทากาอิจิในค่ำวันจันทร์และเรียกร้องให้แก้ปัญหาด้วยการเจรจาโดยโยชิโนะ บุซุสึอิประธานสภาธุรกิจเคดันเรนกล่าวว่าความเสถียรทางการเมืองเป็นรากฐานที่สำคัญสำหรับการแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจซึ่งเป็นมุมมองที่ชี้ให้เห็นว่าธุรกิจส่วนตัวบางครั้งก็มีบทบาทในการผลักดันการแก้ปัญหาทางการเมือง อย่างไรก็ตามอเลน คานสันผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายต่างประเทศจีนจากมหาวิทยาลัยคอนชี้ว่าแม้ญี่ปุ่นจะพยายามบรรเทาความตึงเครียดแต่การไม่ถอนคำกล่าวของผู้นำญี่ปุ่นกลับทำให้จีนไม่พอใจมากขึ้นและทำให้ทั้งสองประเทศยืนอยู่บนคมมีดในช่วงเวลานี้นี่คือจุดที่อาจจุดประกายความเห็นต่างคุณคิดว่าญี่ปุ่นควรยืนยันคำพูดของผู้นำเพื่อรักษาจุดยืนหรือควรยืดหยุ่นเพื่อลดความขัดแย้งและสหรัฐควรเข้ามาแทรกแซงมากน้อยเพียงใดในการแก้ไขข้อพิพาทเหล่านี้ ที่มา Reuters https://www.reuters.com/world/asia-pacific/china-suspense-japanese-film-release-diplomatic-crisis-deepens-2025-11-18/ คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองเหล่านี้มีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการที่ความตึงเครียดทางการทูตส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันบันเทิงหรือเศรษฐกิจมาแบ่งปันความเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นกันเถอะ